เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ทำเลดีบรรยากาศดีด้วยนะครับ ชุมชนน่าอยู่ครับ ขายบ้านพักหลังนี้นะครับ และก็ร้านค้าครับ เป็นร้านค้าแยกต่างหากอีกหนึ่งหลังนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ครับ แปลงนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วย ถูกแน่นอนครับ ราคาไม่แพง พื้นที่กว้างขวางครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีให้เลือกกันประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆนะครับ เจอคลิปใหม่ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ หลังนี้ก็ขายต่ำกว่าราคาประเมินครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางเลย ใกล้ตลาดนะครับ ใกล้เซเว่น ซีเจ มินิมาร์ทนะครับ ใกล้โรงพยาบาลชุมชนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ บรรยากาศดีครับ ชุมชนน่าอยู่ ทางด้านซ้ายมือนี่เป็นร้านค้านะครับ เป็นเพิงร้านค้าติดกับตัวรั้วเลยครับ แยกออกจากตัวบ้านต่างหากครับ ดูบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับ มีไฟส่องสว่างที่หน้าถนนด้วย แปลงนี้นะครับอยู่บ้านพวงน้อยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ มีบริการยื่นกู้ให้ด้วย ตรงตัวร้านค้าเนี่ยเปิดเป็นร้านค้าเป็นมินิมาร์ทก็ได้ครับ จะเปิดเป็นร้านเสริมสวยเป็นอู่ซ่อมรถก็เหมาะ อยู่ในชุมชนเลยครับ พื้นที่กว้างถึงหนึ่งไร่เลยนะครับ เอกสารเป็นนสสามกนะครับ เข้าแบงค์ได้ครับ ยื่นกู้ได้ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ